หน่อย ขอโอกาส ฉันขอโอกาสอีกครั้ง จะได้ไหม อ่ะ ออกเลย โดดโดดไปโดดไปโดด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  เป็นตัวแล้วพี่
เออดีทีตาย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  ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย ไม่ต้องแอค ไม่ได้ตึง
หลังเข้าแล้วพี่ยังไม่รู้ตัวเลย โดดขึ้นรถพี่โดดขึ้นรถเมล์อะแล้วก็โดดยิงเลย ไม่ไหวหรอกพี่อ่ะ
Triple kill.
เฮ้ยเวอร์ เฮ้ย
พยายามจะยิงเหมือนซียูอยู่ แต่มันไม่ได้พี่
เออมันยิงผมอ่ะ
ตัวไม่เชื่อผม
Double kill.
พี่บอดนะ
Triple kill.
บางคน คุณเรือนอะไรคุณดีทีครับ
First blood.
เอาดิพี่ไหวดิ
Double kill.
สวย
Just get me out of now.
หาลูกสาวลูกชาย ป้าอายุ18อายุ10ถึง14ชื่อหัวปลาเติมเพชรให้อาทิตย์ละ1,800อยากเป็นว่ะ
Kill.